ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້ພົບກັບໜຸ່ມນັດເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ ເວລາເກົ່າເວລາເດີມເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້ໜຸ່ມນັດຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມນັ້ນໄປຮັບຊົມງານເທດສະການອາຫານຢູ່ທີ່ອ່າ ມຊ ນັ້ນເອງເນາະ ຊຶ່ງວ່າເປັນຂອງຄະນະໃດນັ້ນເນາະ ເຮົາຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມນັ້ນໄປຊິມອາຫານລົດຊາດແຊບໆກັນເລີຍ ທີ່ຫຼາກຫຼາຍເມນູກັນເລີຍ ແລະກ່ອນຈະໄປຮັບຊົມພາບບັນຍາກາດຢູ່ທີ່ ມຊ ຢ່າລືມເນາະ ຝາກກົດໄລຄ໌ ກົດແຊຣ໌ ແລະກົດຕິດຕາມ ທີ່ສຳຄັນຢ່າລືມກົດ Subscribe ເນາະ ອັນວ່າຕອນນີ້ເຮົາເປັນການບໍ່ຊັກຊ້າເສຍເວລາ ໄປຮັບຊົມພ້ອມໆກັນເລີຍ Let's go. ຕອນນີ້ເນາະທີ່ວ່າມາຮອດອ່າ ມຊ ແລ້ວ ເຮົາຊິພາເຂົ້າໄປທາງດ້ານໃນກັນເລີຍ ຕອນນີ້ເນາະກໍຖືວ່າມາຮອດ ມຊ ກັນແລ້ວເນາະ <laughs> ເຮົາຈະທັນຮູ້ວ່າສະຖານທີ່ທີ່ວ່າເຮົາຈະເຂົ້າໄປເບິ່ງອັນ ເປັນວ່າກິດຈະກຳຂອງນັກສຶກສາຢູ່ໃດເນາະ ທີ່ວ່າເຂົາຂາຍອາຫານເນາະ ດຽວເຮົາຈະໄປຊີມເບິ່ງແຕ່ລະຢ່າງແຕ່ລະຢ່າງວ່າອາຫານຂອງນັກສຶກສາທີ່ວ່າເຮັດຂາຍໃນມື້ນີ້ເນາະ ກິດຈະກຳຂອງເພິ່ນໃນການເຮັດອາຫານຈະແຊບສ່ຳໃດເນາະ ເຮົາຈະໄປລອງຊີມເບິ່ງນຳກັນເນາະ ເອົາເປັນວ່າໄປເບິ່ງກັນເລີຍນະໄປ ອັນກິດຈະກຳອາຫານຢູ່ທາງທາງໃດ
ເອີ ຄະນະເສດຖະສາດ
ມື້ນີ້ຄະນະເສດຖະສາດເນາະ ມີທາງອັນຫຍັງບໍ່
ແມ່ນ
ນີ້ຄະນະຫຍັງ
ອັນນີ້ຄະນະສັງຄົມ
ຄະນະສັງຄົມເນາະ ບໍ່ໄດ້ຕິດສັງຄົມ <laughs> ເອົາລະ ຂອບໃຈເດີ້
ໂດຍ
ມາຮອດແລ້ວຕອນນີ້ເນາະ ຄືວ່າເຂົ້າເຊົ້າບໍ່ທັນໄດ້ກິນເນາະ ຫິວເນາະ ທ້ອງວ່າງຢູ່ຕອນນີ້ ເຮົາຊິເຂົ້າໄປຊີມເບິ່ງເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຈະໄດ້ຊີມຟຣີບໍ່ ຫຼືວ່າຊີມແລ້ວຈ່າຍເงิນເນາະ <laughs> ແຕ່ວ່າປົກກະຕິກໍມັກຂອງຟຣີແຫຼະເນາະ ເອີ ແຕ່ວ່ານີ້ມັນໂຕະອີຫຍັງໜ້ອຍເນາະ ເພາະວ່າໃກ້ຮອດຈະຮອດປີໃໝ່ສາກົນ ຫຼືວ່າຄຣິສມາດນັ້ນເອງເນາະ ເອົາ ສະບາຍດີ ບໍ່ແມ່ນໜ້ອຍເນາະ ໂຕອີຫຍັງສະບາຍດີ ແມ່ນໂຕມີເມຍເນາະ ສາມໂຕເນາະ ສະບາຍດີຜູ້ສາວ ອັນນີ້ເນາະໄກໄກນຳທ່ຽວເອີໄກ
ໄປແລ້ວ
ເອົາໄປໃຊ້ເດີມານີ້ມານີ້ໂອ້ຍເນາະໄປໄປໄປເຂົ້າໄປເຂົ້າໄປທາງດ້ານໃນ ເລີຍເນາະ
ໄປ ໄປໄປກັນເລີຍກັນເລີຍ
ຊ້າຢືມເສື້ອໃສ່ໄດ້ບໍ່ຕົວນີ້ ນະອັນນີ້ชื่อว่าเป็นป้ายทุกคนเนาะไปไปจะแยกกันตลาดนัดเองเนาะตลาดนัดก็คือว่าเข้ามานัดกันคือสีหลายคนเนาะจำนวนสองคนขึ้นไปยำจีบราคาหกพันกีบต่อขีดแสบหลายอันนี้มียังไงนี่เอามานี่เบิ่งให้เบิ่งนะมียังไง
อันนี้สันคอ
สันคออย่าง
สันคอหมู
อันนี้มันสันคอหมูเนาะไม้หนึ่งสองพันกีบก่อน
สองพัน
สองพันขายถูกๆเนาะโอ้ไม่ใช่
ไม่สี่พัน
ไม่
เอามาแรกๆไปซื้อตามเด้อตามเด้อ
ใช้เบิ้งเบิ้งงานในฐาน
เบิ่งที่ดีเหรอที่คือ
เบิ้งในฐานเนี่ยไม่งั้นตายกัน
โดยไปแล้ว
นี่กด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 เนาะขายอีหยังเนี่ย
ขายทอดทอดแบบแซ่บ
ว้าวเนาะแคปชั่นดีแคปชั่นดีเนาะแคปชั่นดีเป็นยังใส่สุด
ใส่มาโฆษณา
ใส่คนเดียวอ่ะ
แม่
เป็นยังบ่หายคนอื่นใส่น้ำ
ใส่ก็ได้
จะขายยังไง
ก็ได้ทอดแซ่บสวยแดง
ขายทอด
เริ่มต้นมาละพันกีบเด้อ
อ่าก็ได้อย่าง ສະບາຍດີ ອັນນີ້ແມ່ນແມ່ນຊື່ຮ້ານຫຍັງ
ໜຶ່ງໄດ້ຍຳ
ຊື່ຮ້ານຂອງເພິ່ນກໍຄືໜຶ່ງກໍໄດ້ ຍຳກໍດີເນາະ ກິນກໍແຊບ ເອີ ຕອນນີ້ຂາຍຫຍັງແດ່
ຂາຍກຽວອັນຊອດໝາລາ ແລະກະຍຳດອກລູກນິນ
ໂອ້ ກ່ຽวยำมาบ้านเนาะ โอ้บ่แม่นยำมะมาล่า เพิ่นขายแม่อันละพันกีบเนาะ อันละพันกีบเท่านั้นเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเงินก่อน
กินแรงเรียนไว้
เว็บจีนกระแพงก็เหมาะกันเกี้ยวเท่านี้
เป็นการประหยัดงบเนาะ เพราะว่าเฮาถืองบมาหน่อยมื้อนี้เนาะ ให้ซื้อเพียงแต่ห้าพันกีบเท่านั้น ว่าสิได้จักอย่างเนาะ มีแถมบ่โปรโมชั่นมันยังไง
ซื้อซาวพันแถม
ซื้อสามพันจะแถม
แถม
แถมหยัง
แถมไหมคะ
อ้าวคือดีแท้เมาเลยเมาวันเมาวัน อันนี้กินยังไงนี่ปอกยังไง
โปรโมทร้านโปรโมทร้านหนึ่งนายยำดีเด้อมาซื้อซอยแน่
อืม
แล้วห้าพันหกพันก็ได้
ก่อน
อุ้ยพอดีเลยมัน
พอดีมันเลื่อนหัวใหญ่
แบบนี้เลยแม่นแล้ว
เอาเป็นหลักฐานเนาะ ได้เบิดหนี้เบิดสินกันเด้อ
มาใหม่ก็ได้มาซื้อใหม่
บ่ต้องทอนเด้อ
โอเคขอบใจเด้อขนาดเชิญใหม่เด้ออย่าลืมเด้อหนึ่งได้ยำดีแซ่บทุกคนเบิ่งเด้อ
อ้ายมักน้องมักเพชรได้มักมักน้องเดียว
โบเพชรก็ได้โอเคเด้อ
โอ้เสร็จปากเสร็จปากเสร็จปากน้ำเปื้อน
แซ่บ
โอเคขอบใจเด้อ โอเคจะจำเจียวน้ำจะจำแสบเดี๋ยวใช้คนกินจังอันอยากจะกินอันเดียวกันเนาะแซ่บพอแล้วอย่าน้องบ่อิ่ม ถ้านายกินเดี๋ยวน้องสิเสียใจ
ขอบใจเด้อ
เป็นยังคือว่าขาดน้ำบ่ได้ น้ำหยัง
น้ำหวาน
น้ำหวาน
เพราะว่าชีวิตขาดความหวานบ่ได้
โอ้ขาดความหวานบ่ได้เนาะมีน้ำหยังอีกนอกจากน้ำหวาน
โอ้มีหลายน้ำเลย
น้ำหยัง
เช่นว่าน้ำเผือก
ที่สำคัญอย่าลืมว่าขาดน้ำใจเด้อ ซื้อหยังซื้อหยังนี่นะ ซื้อนุ่ม มายืนยืนอยู่นี่เบิดมือได้บ่
บ่
จักนาที
กะพัดพัดกันกับหมู่
อ๋อเนาะขายดีบ่มื้อนี้ สองสี่หกหกน้ำเนาะ เพราะฉะนั้นเนาะขาดน้ำบ่ได้เนาะอย่าลืมว่าน้ำใจแล้วก็น้ำดื่มของเพิ่นเนาะน้ำดื่มบริสุทธิ์ ซื้อหานของเพิ่นเนาะผู้ใดที่ว่าสนใจเนาะเบิ่งตอนนี้ก็อยากให้มาอุดหนุนนำเพิ่นแน่เนาะ สถานีมีน้ำเนาะหรือว่าขาดน้ำบ่ได้เนาะ แต่ว่าอ้ายบ่แม่นขาดน้ำบ่ได้เนาะอ้ายขาดน้องบ่ได้เนาะ
เออ
ขอบใจเด้อขอบใจ
ไปให้เขาก็กูสิฮู
ซื้อน้ำยังบ่เอาน้ำยังบ่เอาน้ำยัง
กูก่อน เซฟ
หนึ่งสองสามน้ำยังสาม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 น้ำนี่
ขอขอน้ำใจก่อนตอนนี้
น้ำอกน้ำน้ำใจเนาะ
เออ
จักเปอร์เซ็นต์
เต็มเลย
เต็มเลยเนาะเต็มห้อย ขอบใจเด้อ
เออ
Pink Area เนาะพื้นที่สีชมพูเขินไปเนาะ โดยเฉพาะอยู่ไส
เออมี
Pink Area โดยเฉพาะแม่น อยู่ในใจเนาะ อันนี้เนาะไกด์นำเที่ยวกะบ่พาไปเที่ยวซะเลยแดนดีไหม
อ๋อพาไปเที่ยวแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้หนนะอยากน้ำห้านนี้ก็เลยว่ามาแวะห้านนี้ก่อน
ไอ้นัทไอ้นัทเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงน้ำน้องเนี่ยนะ
โอเคน้องน้องสาวน้ำยัง น้องสาวน้ำยัง เด้ ว่าสิจ่ายให้เพิ่นจ่ายก่อนเนาะโอ้ยเนาะ
ใจดีว่าสั้นเดไอายว่าใจดีแต่สุดท้ายมาไอายกับโบเลียงซ้ำ
ว่าสิเลี้ยงเพิ่นจ่ายเพิ่นจ่ายตัดหน้าเนาะอันนี้เนาะถือว่า เฮาสิเลี้ยงอันอื่นแทนซะเนาะ
เขาสิเสียมเบิงว่าห้าน
ไป ได้ได้บ่อน เนาะสนับสนุนหาร้านกีบเนาะ อ่า อันนี้เป็นยังนี่นะ อ่าตอนนี้เนาะก็ถือว่าเฮาได้เดินทาง มาฮอดขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วเนาะตอนนี้เดินทางมาจากนครหลวงเวียงจันทน์จนฮอด ซำเหนือหรือว่าหัวพันนั่นเองเนาะ <laughs> บ่แม่นเนาะตอนนี้ก็อยู่มอซอคือเก่าเนาะกับงานเทศกาลอาหารของเพิ่นหลากหลายเมนูกันเลยมื้อนี้ถือว่า มาแบบบ่เสียเที่ยวเนาะ ก็คือที่สำคัญเนาะผู้ใดมานี่ก็อย่าลืมเนาะ มาก่อนกันแน่เนาะ อันนี้ ก็คือเพิ่นมีโครงการดีๆมาให้เนาะ ผู้ที่ว่าอยากจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูหรือว่าช่วยเหลือพวกน้องๆที่ว่าอยู่ทางซำเหนือแขวงหัวพันนั่นเองเนาะก็สามารถมาปอนกันได้เนาะ อ่ แต่ว่าหนุ่มนัดก็สิเมื่อก่อนอยู่ดอกเนาะเพราะว่ามื้อนี้ถือเงินมาหลายประมาณมันห้าร้อยกีบเลย <laughs> เป็นการแบ่งปันน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของแผงเพิ่นเนาะแต่ตอนนี้เนาะเราก็มาฮอดขั้นตอนสุดท้ายสิ้นสุดสุดเวลากันแล้วก็สิได้อำลาพาจากท่านผู้ชมกันไปเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มีกิจกรรมอาจจะเป็นเบิดอาทิตย์นี้เนาะมีหลายคณะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นของคณะอ่าเศรษฐศาสตร์เนาะถือว่าเป็นคณะเศรษฐศาสตร์เป็นอ่าเทศกาลอาหารของเพิ่นหลากหลายเมนูอ่ะแต่ก่อนจะจากกันไปเนาะอย่าลืมเนาะฝากท่านผู้ชมนั่นเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมที่สำคัญกด Subscribe นำแน่เนาะตอนนี้เนาะหนุ่มนัดขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะสำหรับมื้อนี้สบายดี